เดี๋ยวไปดูไอ้บวบ งูนะคะ อันนี้บวบเหลี่ยม นี่ค่ะคุณ อันนี้งูแท้ๆ นี่ค่ะ <laughs> อันนี้คือบวบงูเลยค่ะเนี่ย
โอ้ย
เห็นไหมคะ
กลัวเลยค่ะอันเนี้ย
อันนี้เนี่ยเห็นไหมคะ
มันกลมๆ
นี่งูเขียวเลยล่ะค่ะ
ถ้าเหลี่ยมๆไม่เท่าไร
เห็นไหมคะ <laughs> เหลี่ยมๆก็น่ะเห็นไหมห้อย
เหลี่ยมๆไม่กลัวค่ะแต่ถ้ามนๆกลมๆนี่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 
ค่ะ แบบนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะเต็มเลยใช่ค่ะ
นี่
เนี่ยอย่างดูสิ ถ้าเป็นบ้านเราอ่ะงูแน่ๆเลย
โอ้โห
<laughs> วิ่ง <laughs> ค่ะ
แล้วบ้านเราเขาปลูกกันแล้วเขาทำยังไงเนาะ
ประมาณ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห
ค่ะ เนี่ยเขาคือเขา มีอันนี้อะไรก็เจ็บออกไปอาทิตย์ที่แล้วก็เจ็บออกไปเยอะอยู่เนี่ย มีเยอะแยะเลยคุณ เพราะว่า เนี่ยค่ะ เนี่ยโตเกินแล้วก็มี จริงๆแล้วน่ะ ถ้าเจ็บประมาณเนี้ยจะอร่อย
โอ้นี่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 
ค่ะ ดูสิคะคุณ ดูสิคะ
อยู่บนหัวเนี่ย
ไม่ธรรมดานะคะ เนี่ยตั้งหลายตัวนะเนี่ย ตัวนะคะคุณ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้ทดลองด้วยหรือเปล่าคะ
อันนี้ปีที่สองที่ ลองปีแรกเนี่ย ลองแค่ต้นเดียวค่ะ แล้วก็ดกมหัศจรรย์เหมือนกัน แล้วก็เขามีที่ปีที่แล้วเขามีที่ให้ห้อยลงจะสวยงามมาก แต่ปีนี้เขาไม่มีที่ คือสามีน่ะ เขาจะยังไม่ฟังเราเท่าไหร่ เวลาเราบอกว่าเอออันนี้นะ มันต้องการที่นะ โน่นนี่นั่นนะ แต่ก็ เขายังอยากทดลอง ของเขา นี่คุณดูสิ
ลองหักไอ้ลูกนี้ให้ดูสิคะ
อันลูกนี้จะโตนะคะ ลูกนี้จะใหญ่เกินแก่เกิน
เขาจะแก่แล้วใช่ไหม ใส่แกงส้มอร่อยค่ะ
อันนี้ได้ค่ะ ได้กินได้ค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเราบางคนเขาไปทานแบบว่า โอ้เดี๋ยวจะออกไปหาข้างนอกดีไหมคะคุณเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอะไรเนี่ยไม่รู้เนี่ย <laughs> อะไรไม่รู้เนี่ย
ค่ะได้ อยากเห็น <laughs> งูทั้งนั้นเลย
<laughs> โหนี่คุณเต็มไปหมดเลยเห็นไหม คุณเห็นยังอะ
เห็นแล้วค่ะ
โอ้ยมันอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
ตื่นเต้นตามไปด้วย
ค่ะ มันเยอะเลยนะคะคุณ
โดยเฉพาะบวบงูนี่
<sighs> ไม่กล้าเลยใช่ไหม
ไม่เอาเลยค่ะไม่ปลูกดีกว่า
ค่ะ <laughs> เออ ใช่ค่ะ แต่ถ้ามันเป็นที่โล่งๆนะคุณมันไม่น่ากลัว แต่ถ้าเป็นแบบนี้เราก็กลัวเนาะเราก็คิดว่า เอ๊ะ เนี่ย เห็นไหมคะโหยเห็นไหมคะ ผลงานเรา มีอะไรด้วยนะคะคุณ อันนี้คือ
ความจริงจะให้พักผ่อนนะคะเนี่ยเลยกลายเป็นว่าเก็บผักไปในตัว
เก็บผักไปในตัวนะคะ โอ้โห มันอดไม่ได้หรอกคุณ แล้วก็มีมะระอันนี้ด้วยนะคุณ เห็นไหมคะ โอ้ยตายแล้ว
มะระขาว
มะระขาวค่ะ มะระขาว โอ้โหลูกนู้นใหญ่เบ้อเริ่มเลย ลูกมะระขาว เนี่ยเห็นไหมคุณแต่ละอย่างเนี่ยคือเขาจะโตเร็วมาก เพราะว่าอย่างมะระขาวเนี่ยวันนั้นที่เห็นเล็กๆเองน่ะ ตรงนั้นก็เริ่มเลย แล้วก็โอ้ตายแล้ว มีไปหมดมีทุกอย่างเลยนะคะคุณ
ค่ะเดี๋ยวไปดูอยากดูมะระขาวด้วยข้างในเป็นยังไง
อ๋อนี่ค่ะคุณ อ๋อจะมาดูอ๋อ คุณจะดูข้างในใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ คุณลูกเริ่มเลย น่ะลูกนั้นน่ะ แต่คุณจะมองเห็นไหมนู่นข้างบนค่ะคุณ
อ๋อไม่เห็นนะคะใหญ่มากเลยเหรอ
เดินมาตรงนี้ค่ะคุณตรงมาตรงนี้ค่ะ
ใหญ่มากเลย
โน่นค่ะ เห็นไหมคะ
ว้ายเอาอีกแล้วแดนมหัศจรรย์
สวยเนาะ ค่ะ สวยค่ะ
เนาะ เดี๋ยวจะลองชิมสิคะเป็นยังไง
ค่ะ